สวัสดีครับผมสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผมตอนนี้
เอามาอยู่รถบอก อืม
ก็ได้มาหอดมาถึง
ครับผม
บ้านของแม่แหล่ที่มาตามแนวทางของแม่แหล่กัน
ครับผมมาตามแนวทางเอา เอาสวัสดีทางฟ้าก่อนสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับแม่แหล่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสด
ครับผม
จ้าสวัสีดีจ้า
ครับผม
สวัสดี
อ่ะ
เอา
มาตามไม่แหล่เนาะ
งวดนี้ในขึ้นได้ยินข่าวว่าว่ามักมักแปดถึงว่ามักแปดกว่า
มักแปดงวดนี้
มักแปด
งวดที่แล้วน่ะก็พอจะดีเพิ่นว่าบอกข่อยตัดแปดทิม
เอายับเข้ามาอีกจักหน่อย
เนาะ
นะครับ
เออ ตัดทิมแปดเพิ่นว่าหมดบ่ตัดบ่ได้เด้อแปดข่อยเด่นแปดตัวซั่นดอก
ว่า อืม
เพิ่นว่า เพิ่นบอกข่อยตัดแปดทิมงวดที่แล้วนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวจะเฝ้าให้พี่น้องเบิ่งหลักฐานวิ่งเจ็ดกับแปด
ว่าโอ้
อันนี้ไม่หิวเอา
เอางวดที่แล้วนะครับ
อันนี้งวดที่แล้ววิ่งเจ็ดกับแปด
งวดวันนี้นะ
ส่วนจับคู่ตัวเน้นก็คือเข่าตัวมันเป็นตัวกลับดิแม่
ครับผม
เออตกกลับ
ตัวร่องเข่าตัวตรง
เป็นหยังข่อยจังเฮ็ดจังซั่นเพราะว่างวดที่แล้วน่ะของข่อยดับสองมันดับบ่อยู่
<laughs>
ครับผม
เอา
ก็ก็ข่อยดับสอง
อันอยังก็ละ
อันอันอัน
อันดับศูนย์บนล่างไหม
อันดับคำเทศเนี่ยดับดับส่วนตัวข่อยคือสอง
เออดับคันเทพน่ะ โอ้
ดับส่วนตัวมีดับส่วนตัวพร้อม
เออเพราะเราให้สองแปดมันออกแปด
เออ
เออ
สอง
แล้วเราตัวเน้นพร้อมเนี้น่ะ
เออ เออ แต่ว่า
อืม
แต่ว่าอัน
เพิ่นเน้นในหกคู่
เออเน้นให้หกคู่
ครับ อันนี้โค้งสุดท้ายพ่อเพชรมาเนาะ
เออข่อยมาเน้นให้แปดสามกับเจ็ด
อ่าพี่น้องเอฟ ซี อ่าพ่อเพชรมาโค้งสุดท้ายแอดบ่ได้ขึ้นมา
เอาแมนม่านกันว่าแมนบ่
เบิ่งหลักฐาน
บ่ได้มา
บ่ได้มาบ่
ครับผม
เอา
มาโค้งเดียว
พอแต้มก็บ่ได้มาคือกัน
อืม แม่นบ่มาโค้งเดียวบ่
เอออยู่กัน
ก็เลยอยากให้เอฟ ซี เบิ่งแหน่สถิติงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
เออ
ครับ
แต่ว่าอันล่างนี่เขาอันหกเจ็ดแต่ว่าบนน่ะพันอัน
เป็นมันเป็นตัวร่อง
อันนี้ชุดเตรียมมันบ่แม่นแหละ
สุดเออสุดเต็ม
สุดเต็ม
ชุดเตรียมให้เขาทั้งหมดทั้งล่าง
เขาต้องบน
แม่น
เออครับผม
เลขวิ่งกับเจ็ดกับแปดเด้
เจ็ดกับแปดก็มาทั้งบนทั้งล่างคือกัน
วิ่งก็เจ็ด
ครับผม สองหนึ่งสาม
แต่ว่าบ่ซื้อซื้อบ่ถึกจักเทื่อ
ครับพอเตรียมบ่ได้มาโดดแล้วหาไม่แน่
แม่นอยู่ คือว่าสิ
แต่ว่าเฮ็ดถึกแต่ว่าบ่ซื้อซื้อบ่ถึกจักเทื่อ
ครับอ่า เออ
ว่านี่
เออ
นี่ตัวนี่ตัวเพิ่นเอา
ซื้อ ซื้อบ่ถึกจักเทื่อ
นี่ตัวเพิ่นเอาสองคูนี่นี่
มันก็จะนั่นเทื่อนละตัว
นี่
ไปไปน้ำกระแสเด้
เออ
แล้วก็แสตัว
เออแม่น
ไปน้ำกระแส
ครับไปน้ำกระแส
ทิมเลขเจ้าของไปให้นำ
นั่น
เออ
นี่ได้ซื้อซื้อ
ไปผู้อื่น
ครับผม
ซื้อสิบแปดกับสามเจ็ดนี่
เออ บ้านนี้
พอจะดีบ้างหรือเปล่าเอาให้
เดี๋ยว
ครับ
เพิ่นบ้าง
นะครับ
บ้านนี้อัน
นี่ล่ะเออเลขเพิ่น
แมนอยู่แมนอยู่
เลขติดติดอันงวดอันที่แล้ว
เออ
อันที่ นี่ติดบนติดล่างหนึ่งกับอันนี้หนึ่งสองสามเนาะ
หนึ่งสองสาม
อืม
มันก็เข้าสองเนาะแต่ว่า แต่ว่าอันหนึ่งผัดผิด แต่ว่าผัดมาจับคู่ถือกุย
เออ
อันนี้ บ้านนี้งวดนี่สองสูตรนี่
เลขเลขติด
มาชนอยู่ตัวเดียวกัน
นี่ไง เอาเป็นไงคือว่าสัน
เอามันบวกลบคูณหารคนละเทือนมันมาได้อยู่ตัวเดียวกันนี่ ห้า
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดนี่ คือสองสูตรนั่น
ยับเขาไหม
เออสองสูตรนั่นมันชนอยู่หม่องเดียวกันมัน
อืมมันก็ถือแล้วตื้อ
เออมันได้หาอยู่หกเจ็ดแต่ว่าสูตรนั่นมันสูตรสูตรนี่ก็บวกอีกจังนึงแต่ว่ามันก็มาได้ตัวนี้
ถือแล้ว
ตัวนี้ก็บวกไปยังผัดมาลงอยู่เดียวตัวเดียวกันบัดนี้
ครับ อื ม อืม
งวดนี้ให้เอาง่ายเด้อบัดนี้
อืม
อืม
เออ
มีแค่นี้เห็นบ่ครับนี่
เออไม่เท่าบัดเท่านี้
ปัดแย่ไข่หมด
เออ
เออ
โอ
อันยะโลดละงวดนี้
้ปัดแย่ไข่หมดโอ้
อาญาแล้วเตี้ย
อาญาละเตียอาญาเอา
โอ้
ลองเบิ่ง
งวดนี้เนี่ย
นะว่าเด็กดับข่อย
บ้านนี้ เป็ดเลขอันเลขดับบ่ทันได้ได้
โอ้มา โอ้มั่นใจคักเนาะอาญาเลยว่าซั่น
เป็ดเป็ดงวดนี้
อาญาเลย
โอ้
นั่น อันบัดนี้งวดนี้เจ้าสิลงมาข่อยว่าบ่มีแปดงวดนี้
อืม
พอ พ่อใหญ่ใจดี
ต้องไม่แล้วนะ
เขาว่าเขาว่าอย่าเล่นการพนัน
นะ เออ บ่ลงลงเนี่ย
บ่ให้ร่องกัน
บ่ให้ลงกัน
บ่บ่ได้ลงว่าเอาเงิน
คือ
ลงกันว่าสิถูกบ่
คือจังได
บ่ให้ร่องกันบ่ให้แข่งกัน คือว่าผู้ใดมามาจับใส่กัน
บ่เราบอกเขา
โอ้
ไผสิแน่ก็ไผเอา
ใครตัวเราบอกเขา
โอ้
มันก็คือเก่าตัวเนาะ
ตัดทิ่ม
คือเอาเจ้าตัว
เอาพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ครับผม
นี่เด้อ นี่เด้อตัวมักคือ
โอ้
เออ
ตัวมัก
โอ้โอ้
เออ
โอ้ยปากกาแดงไหมโอ้ยมันบ่ออกนี่ไหม
เออ เอาบ่บ่
เอาเอาทั้งใจน้อยนี่
ถ้า ถ้าถ้าเจ้าเขียนถ้าเจ้าก็อันเอาโลดตัว
อืม
เขียนเอาโลดนี่
โอ
ครับผม
้
นี่
อืม
แปด
เออนั่นน่ะ
ข่อยจะถือว่าบ่ว่าข่อย
ครับผมโอ
นั่น
บ่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
้
เออ
ข่อยว่าล้านเปอร์เซ็นต์เอา
โอ
คนคือบ่แดงปากกาคือแดงวะ
้ ปาดล้านล้านเปอร์เซ็นต์เอา
เออ
เอาพี่น้อง
แปด
ล้านเปอร์เซ็นต์
แคปหน้าจอไล่มือเขาไล่มือไล่มือว่าไล่มือของแม่เลย
แปด
ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
เออ
เอา
เออแปด
นะครับ
เดี๋ยวหลักฐานเก่าค่อยเบิ่งไหม
แปดนี่วิ่งแปดนี่ได้เงินโลดบ่เสีย
อืม
โอ้วิ่งแปดได้เงินเลยว่าสันแม่มันใจล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอา
เงิน
เอาเดี๋ยวเขียนมันก่อน
ปาด
มาดูละ
เลขติดบนล่างห้า หกเจ็ด
เออมามันสองสูตรมันได้มันได้
วิ่งเอ้า ห้าหกเจ็ดเป็นยังอันคือยังอันเลขวิ่งนั่นคือบ่มี
บ่มีอยู่แต่ว่านี่มันมันมามีอีกสูตรส่วนตัวอีกต่างหากแต่ว่าบ่เคยผิดจักเทื่อ
คือให้แปด อีกสูตรหนึ่ง โอ้สูตรนี้สูตรนี้
ครับผม
เออ
เลขวิ่งไม่ค่อยผิด
เออ คือสูตรนี่ข่อยเอามาประกบใส่สูตรซุมนี่ล่ะ
โอ้โอ้ครับครับ
ครับ
บัดนี้อัน
โอ้แปดหกแปดศูนย์
พ่อแต้มอันตัวนี้ก็เข้าบ่ผิดเด้อพ่อแต้มเด้อ
แปดเจ็ดแปดแปด แปดเก้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์พี่น้อง
เลขอัน อันอันตัวนี้นั่นนี่ มานํกันเลยบ่นึงเห็นบ่ใช่ล่ะ
เน้นแปดหกแปดศูนย์พี่น้อง
นี่ หกเจ็ด
อืม
บัดนี้งวดนี้ตัวนี้บัดนี้
เออนั่นละสูตรนั่นละมันเจ๊งเงิน
อืมนี่
สูตรนั่นละบ่เคยหลุดนั่นน่ะ
ของผมก็เลยหกกับเจ็ดมันมานำกันงวดบางนึง
บ่ อืมงวดวันนึงมาหกกับเจ็ดงวดนี้น่ะห้าหกเก้าศูนย์เนี่ย
เออ
มาให้เห็น
อันใช้งวดนี่เอามาอันอันกลางพี่จักหน่อยนะ เออกลางให้ เอฟ ซีแคปหน้าจอเอาใส่
นี่ งวด งวดนี้ไทยสอง นี่ดิห้าหกเก้าศูนย์นี่
โอ้ห้าหกเก้าศูนย์
ห้าหกมันมาส้นอยู่นี่อยู่ดิ
ห้ากับหก
มาส้นแต่ศูนย์น่ะแต่ว่าหากับหกมาส้นอยู่
อันอันตัวใดงวดที่แล้วตัวใดงวดที่แล้วมึงนึง
อันนี้มันหกกับเจ็ดมาน้ำกันเลย
โอ้หกกับเจ็ดมานํกันโอ้ งวดนี้ได้ห้าหกเก้าศูนย์
แม่น
อุ้ยโทษโทษโอ้
เอาพี่น้อง เอฟ ซี แม่แลให้วิ่ง อ่า
แปด
แปดตัวเดียว
ไล่มือแม่เพิ่นน่ะ
นะครับ ในนี่ก็มีเอาแปดมาจับใส่พี่น้อง
มันจังหลอกเอาไหม
เอฟ ซี
เออพี่พี่พี่
อ่า กับงวดที่แล้วมา อ่าเตกท้ายสองก็คือ
นี่
หกกับเจ็ด
นี่นี่ หกกับเจ็ด
กับ กับผม
มันมากอดข้อกันมาเลย
อืม
เอาเลขช่วงนี้มันแต่
ครับผม
มาแต่น้ำกัน
อ่ะที่นี่แม่แลก็จับให้บ่หลายหางคู่พี่น้องบ
บ่หลายหาง
่หลายหางบ่หลายคู่
งวดนี้บ่หลายเพราะว่ามันมีสามตัวนึงนี่
ทั้งเบิดจะมีอยู่เจ็ดคู่เจ็ดหาง
เออ เอองวดนี้
มีตัวเน้นเบื้องแล้วนะครับแนวโน้ม
แต่ว่าบ่ทันได้ฟันธงเด้
กาบฟันส่งแต่ว่าเน้น
เออแต่ว่ามีตัวมักตัวมักคือแปดหกกับแปดศูนย์
เน้นคร่าวๆกันเนาะ
แปดหกแปดศูนย์
อ่ะ เลขติดของคุณแม่แหล่นะครับก็มี
ตัวมักว่า
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดนะครับ เลขติดนะครับ เอาไปวิ่นใส่แปดด้วยพี่น้องเนี่ยห้าหกเจ็ด นะครับ เอาวิ่นกันใช้เลขวิ่งคือแปด นะครับ วิ่งเด่นแปดนะครับ นะวิ่งเด่นแปด
แต่ว่างวดนี้
เน้นเน้นทั้งบนเด้อ
ให้
แปดคอยเน้นทั้งบน
วิ่งเด่นแปด
เน้น เน้นบน
เออแปดนะคอยเน้นบน
ครับผม
แปดเน้นเน้นบนกันล่างก็ได้
อ้าวเน้นบน
กัน
เนาะ
นะครับผม
ล่างพร้อมแต่ว่า
อืมเน้น
มักข้างบนหลายกว่า
เออเน้นบนกันล่างไว้
มักบนหลายกว่า
เออมักบนหลาย
เพราะว่าเลขมันตัวเดียวนึงเนาะ
อ่ะนะครับ มักบนหลายก่อนเนาะ
แม่น
อืม
ว่ามักล่างตัว
อืม
<laughs>
เอ้ยพ่อใจดีเว้าเด้
พ่อใหญ่ดียุทธจะฟ้าเว้า
อย่าฟ้าเว้าเจ้า
อันพ่อใหญ่ดีเว้าเงาเลยเน้นล่าง
เอาไม่แลเน้นเน้นนั่นแปดหกกับแปดศูนย์นะครับเนาะ
เออตัวตัวมักตัวมัก
ครับผม เอาจับคู่
ตัวมักบ่ทันได้ว่าเน้นดอกแต่ว่าตัวมัก
แปดหกนะครับ แปดศูนย์ นะครับฟังไปน้ำกันเบิ้งไปน้ำกันนี่พี่น้องเนี่ย
ถ้าเบิ่งถ้า ถ้าเบิ่งอันอันเลขดับมาตัดบัดนี้
แปดเจ็ด
ครับผม
ถ้าเบิ่งเลขดับมาตัด
โอ้มีเบิ้ลครับมีเบิ้ลแปดแปดนะครับ
เลขดับบ่ได้ เออมีหากันเบิ่นไว้
นะเพราะว่างวดนี้ก็บ่แน่นอนครับ
เป็นหยังเป็นเป็นหยังจังข่อยจังเบิ่นเพราะว่ามันสองศูนย์มันมาตรงกันแหม
ครับผม
อันนั้นก็มีห้าอันนี้ก็มีหกอันนี้ก็มีเจ็ดแล้วมาตรงกันแต่ว่าไปเบิ่นไปแปด
โอ้
เงินอยู่ว่า
เอาบนเจ็ดเจ็ดก็บนแปดแปด
<laughs> รัดไว้นะ
บรัดไว้เห็นบ่
รัดเจ็ดเจ็ดไว้
ครับผม
เอา เพราะว่ามันอันเพราะว่ามันสัญจรเนาะคัด
เอาครับพี่น้อง
เออเออ
ลัดข้อห้อมไว้
เออรัดไว้
เอาพ่อ
บัดบัดคาป่า
แม่แหล่เน้นข้าวๆได้พี่น้องเด้อ
บัดคาป่ามันลงรี
เน้นข้าวๆไว้ที่ แปดหกกับแปดศูนย์นะครับ แปดหกกับแปดศูนย์แอดวงกลมมาด้วยพี่น้องเอาเพราะว่าจังไรจังไรก็ต้องมาอยู่แล้วพี่น้อง
ครับ
นะครับเอาสนทนากับแม่แหล่ไปสักวันงวดนี้
เอาสนทนากัน
นะครับ
นี่นะ
งวดนี้เป็นได้แม่แหล่ มั่นใจบ่ครับงวดนี้เลข
โอ้ ว่ามันมันเออ
เฮ็ดแบบง่ายๆบ่งวดนี้
เอาฟัง
มันใจคู่งวดนั่นล่ะ
บ่มั่นใจคู่งวด
แต่ว่างวดนี้
มี มันใจคู่งวด
แต่ว่างวดนี้บัดว่าล้านดิ
เอองวดนี้แต่กี้มันใจซื่อๆงวดนี้
มันใจซื่อ
สิว่าล้านเปอร์เซ็นต์หนุนคือเขาก็น่างวดนี้
โว้งวดนี้ว่ามันว่ามันมั่นใจธรรมดาบ่
เออ
ที่ว่าคือเขา
มันใจล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
กันสิว่าคือเขาก็ตรงว่า
ที่ว่า เออ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง
มักแปดงวดเนี่ย
ครับผมอ่ะแม่แหล่ยืนยันแล้วแปดมาครับพี่น้องเอฟ
เพราะเพราะว่าหลายหลายสูตรหลายหลายสูตรมันมาลงอยู่แปดไหม
ซี บนล่างแต่เน้นบน นะครับ เอาให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอตัวใหญ่กันอีกรอบนึงนะครับ
มาลงแปด มันมาลงอยู่แปด
เดี๋ยวบางที เอฟ ซี ของท่านก็คอมเมนต์มาว่า
แต่ว่าถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเลขล่าง
ตัวเล็กเกินไปนะครับพี่น้อง
โอ้เริ่มเขียนซื้อ
ถ้าเบิ่งเลขล่างน้ำอายข่อยมามาตัด
เอฟ ซี
พอแต้มเริ่มเขียนซื้อแม่แหล่นะครับเขียนใส่ข้าง
ซะก่อน
ครับผม
ล่างเลยครับแม่แหล่ข้างล่างเลย
ถ้าเอา
นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซีแคปหน้าจอกันเอาไว้ตั้งคิดว่าบนล่างมาเนี่ยเนาะแม่เนาะ
ถ้าเอาอัน มามามาให้เห็นเนี่ย
ครับ
แต่เก่าสัญจรสัญจรก็สัญจรก็คือเอาอยู่คุเทืออยู่เด้ล่ะเลข
โอ
โอ้สัญจร้เอายุพุเทีย
ก็ยังเอาอยู่อยู่
เอาอยู่คุเทืออยู่เด้อบ่ทันได้หลุดจักเทื่อได้แต่สัญจรยาม
ครับผม
ครับ
ใดก็ได้
สัญจรย้ำไหนนี่เข้าตลอด
แม่นบ่หลุดทันได้หลุดอยู่เด้
ครับผม
ยามสัญจร
เอา
วันนี้เขาเขาก็ว่าสัญจรเขาว่า
พี่น้องเอฟ ซี แม่แหล่ยืนยันนะครับเอาตัวนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้
ว่าสัญจรเก่าอยู่
ถ่ายคลิปกัน
เอาอยู่เอาอยู่หอย
นะครับผมเอาอยู่
เอาพี่น้องแคปหน้าจออีกรอบแล้วครับเรื่องของแม่แหล่งวดนี้บ่หลายคู่ เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมแอดลอดมาใหม่แล้ว ลอกมาใหม่แล้ว บนล่างวิ่งแปด ส่วนเลขติดเลขวิ่น ห้าหกเจ็ดจับคู่กับ แปดหกแปดศูนย์ แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเจ็ดศูนย์ หกศูนย์ ส่วนตัวเน้นตัวเด่นก็คือ แปดหกแปดศูนย์นะพี่น้องแล้วแคปหน้าจอครับผมแล้วก็เบิ้งควบคู่กับของเก่าไปนั่งงวดที่แล้ว คือสูตรเต็มสูตรเต็มชุด แล้วก็เพิ่นก็คัดออกมาเพิ่นก็เน้นให้กับเขาตัวเน้นแต่มันเป็นตัวกันตัวร่อง โอ้ยแต่มันเป็นตัวกราฟ ตัวร่องกับเขาตรงๆ ตัวเน้นเขาตัวกราฟนะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ขอให้สุขๆมันมาด้วยเรื่องเฮงสุขผู้สุขคนก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม